คุณอยากคิดแบบ Elon Musk ไหม นี่คือ 10 แนวคิดที่เปลี่ยนคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนเปลี่ยนโลก 1. คิดแบบ first principle ถอดปัญหาให้เหลือแก่น แล้วคิดใหม่จากศูนย์ 2. ฝันให้ใหญ่เกินตัว อีลอนไม่แค่สร้างรถยนต์ แต่จะพามนุษย์ไปดาวอังคาร 3. ลงมือทำก่อนรอความสมบูรณ์ เริ่มจากสิ่งที่มีแล้วค่อยพัฒนา 4. กล้าล้มเหลว ทุกความล้มเหลวของเขาคือขั้นบันไดไปสู่ความสำเร็จ 5. ทำงานหนักกว่าคนทั่วไป เขาทำงาน 80-100 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 6. เชื่อในตัวเองแม้ไม่มีใครเชื่อ เทสลาเคยถูกหัวเราะ วันนี้กลายเป็นผู้นำโลก 7. โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด ตัดสิ่งไม่จำเป็นออกเพื่อพลังทั้งหมดไปที่เป้าหมาย 8. ปรับตัวเร็ว ถ้าสิ่งที่ทำไม่ work เขากล้าเปลี่ยน กล้าเริ่มใหม่ 9. ล้อมรอบตัวเองด้วยคนเก่ง เขาสร้างทีมที่เก่งกว่าตัวเองในหลายด้าน 10. ไม่รอความหวัง แต่สร้างมันขึ้นมา เพราะอนาคตไม่ใช่สิ่งที่รอ